สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง
ราศีธนู Sagittarius ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1-15 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ไพ่ที่ได้ ราชาถือเหรียญ 5 ดาบ 3 ดาบ The Star 9 ไม้เท้า The Hermit 2 เหรียญ 6 ดาบ เด็กถือไม้เท้า The Devil
ช่วงนี้ค่อนข้างจะดูยิ่งใหญ่ จะทำอะไรก็ดูแบบ มีแต่คนอยากจะเป็นเอาแบบเอาอย่าง มีแต่คนอยากจะตาม ทำอะไรก็มีแต่คนติดตาม หรือทำอะไรก็มีแต่คนเลียนแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ โชคดี หรืออาจจะดูแพรวๆดูมีเสน่ห์ หรือทำอะไรแล้วอาจจะเป็นบทพิสูจน์ที่ผ่านมาก็ได้ว่าทำแล้วค่อนข้างจะถูกต้องหรือดีจริง หรือทำแล้วได้ผล หรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแบบดวงดีโชคดี ช่วงนี้ก็เลยอาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะมีคนแบบเห็นแล้วเป็นแบบอย่างอยากทำตาม แต่ก็บางครั้งบางทีก็มีสิ่งซ่อนเร้นในจิตใจบ้าง ที่อาจจะบางเรื่องก็ยังมีปัญหา หรือยังแก้ไม่ตก อาจจะเป็นไปได้ว่าที่เป็นคนขี้วิตกกังวลหรือไม่ค่อยแน่ใจ หรืออาจจะเป็นคนขี้อาย แต่ไม่ได้เปิดเผย ภายนอกอาจจะดูเป็นคนเข้มแข็ง ดูดีมีเสน่ห์ดูมั่นใจ แต่ภายในอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจเลยก็ได้ การเรียนการศึกษา อาจจะอยู่ในสถาบันการศึกษาที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง อาจจะต้องมีกิจกรรมเสริมกิจกรรมเพิ่มค่อนข้างที่จะเยอะ อาจจะได้ไปเป็น หัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์หรือเป็นลีดเดอร์ หรืออาจจะไปเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับ การแสดงออกการกีฬา หรืออาจจะไปเป็นนักกีฬา หรืออาจจะไปเป็น นายกสภานักศึกษานักเรียนก็ได้ หรือเป็นหัวหน้าห้องหัวหน้า
คลาสเรียนก็ได้ ก็อาจจะเป็นที่นับหน้าถือตา หรืออาจจะเป็นคนที่พึ่งพิงพึ่งพาอะไรได้ แต่บางทีก็อาจจะแก้ปัญหาให้กับตัวเองไม่ได้ แก้ปัญหาคนอื่นได้ ก็ค่อนข้างที่จะต้องแบกภาระบ้าง บางทีก็พึ่งพาใครไม่ได้นอกจากพึ่งพาตัวเอง การเรียนการศึกษาสาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบัน หรืออาจจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ระบบสารสนเทศ สารสนเทศ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ วารสารศาสตร์ นิเทศศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านดนตรี สาขาวิชาดนตรี ศิลปะ หรืออื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทางด้านบันเทิง สื่อ การงานอาชีพ งานก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่รายได้ ดี แต่อาจจะไม่ได้รับแบบ เป็นรายเดือนก็ได้ อาจจะแบบรับเป็นงวดๆก้อนๆ ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้หน้าตา ใช้คำพูด ใช้ศิลปะในการแสดงออกหรือเป็นตัวตนของตนเอง มีเอกลักษณ์ประจำตัวประจำตน มีอัตลักษณ์ หรืออาจจะเป็นอะไรที่ ใครเห็นใครก็ชื่นชมยินดี ใครก็ชอบ แต่บางครั้งบางทีก็อาจจะทำอะไรที่ขัดกับตัวเองหรือตนเองก็ได้ อาจจะ เวลาทำงานเป็นอย่าง หรืออยู่ในเวลาส่วนตัวก็จะเป็นอย่างหนึ่ง หรืออาจจะเป็นอะไรที่ ดูแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ แต่อาจจะปัญหาของตัวเองอาจจะยังแก้ไม่ได้ ต้องปล่อยไปก่อน หรือต้องรอระยะเวลา ทำอะไรก็ต้องมีการตัดสินใจเอง หรือบางทีก็เข้าสังคมแล้ว อาจจะไม่ค่อยมีคนจริงใจก็ได้ อาจจะต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน หรือไม่ได้แสดงตัวตนที่จริงก็ได้ อาจจะเป็นสังคมในที่เรียนที่ทำงาน กับสังคมส่วนตัวไม่ได้เหมือนกัน อาจจะแตกต่างกันเยอะ การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรือจะทำอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกทำในอนาคต นักการเงินนักปล่อยสินเชื่อเงินกู้ นักไฟแนนซ์ หรืออาจจะเป็นนักวิเคราะห์ นักแก้ปัญหา นักให้คำปรึกษา หรืออาจจะเป็นครูอาจารย์ นักติวเตอร์ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับ นักอาร์ต นักศิลป์ ช่างศิลป์ หรือเป็นดาราศิลปิน นักร้อง พริตตี้ MC VJ DJ การเงินเงินรายได้รายรับ ส่วนใหญ่ก็จะรับแบบเป็นก้อนเป็นงวดหรือเป็นรายไตรมาส หรืออาจจะเป็นรายเดือนก็ได้ อาจจะเป็นก้อนเล็กๆทยอยได้รับมา ก็ค่อนข้างที่จะ อาจมีเพียงพอการใช้จ่ายบ้างหรือไม่เพียงพอบ้างแล้วแต่ บางครั้งบางคราวหรือมีเหตุสุดวิสัยหรือเหตุจำเป็น บางทีก็อาจจะมีการไปใช้จ่ายในเรื่องของความสวยงามหรือสุขภาพก็ได้ ควรจะต้องมีการวางแผนการใช้จ่ายวางแผนการเก็บเงิน แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยงไม่มีโชคจากการลงทุนไม่ควรจะเสี่ยงโชคไม่ควรจะลงทุนไม่ควรจะปล่อยกู้ไม่ควรจะหยิบยืมเงินใคร แล้วก็อาจจะต้องพยายาม ใช้จ่ายอย่างประหยัดมัธยัสถ์และจำเป็นเท่านั้น สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปอดหลอดลม หัวใจ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการแน่นหน้าอก หรืออาจจะมีการเต้นของหัวใจช้าไปหรือเร็วไป หรือผิดปกติหรืออาจจะเกิดลิ่มเลือด หรืออาจจะเกิดจากการหายใจติดขัดหรือเป็นโพรงไซนัสอักเสบหรือเกิดภูมิแพ้ หรือเกิดสภาวะอื่นๆที่ทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพทางด้านปอดหัวใจหลอดลมได้ควรจะหลีกเลี่ยงสถานที่ที่อยู่ใกล้น้ำหรือความชื้นสูงหรือช่วงหลังฝนตกหรือระหว่างฝนตกหรือในสถานที่ที่ลมแรงฝุ่นเยอะ ส่วนอุบัติเหตุในการเดินทาง อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอุบัติเหตุใหญ่ ไม่มีแต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด ช่วงนี้ก็ อาจจะยังไม่เจอใคร อาจจะมีปัญหาในเรื่องของส่วนตัว บางทีเป็นคนที่ดูเก่งดูฉลาดดูมั่นคง หรืออาจจะดูภูมิฐานหรือดูน่าเชื่อถือไปคอยช่วยเหลือคนอื่นได้แต่กับปัญหาของตัวเองบางทีก็แก้ไม่ได้ อาจจะต้องเก็บไว้ตามแก้ทีหลังหรืออาจจะต้องรอระยะเวลา บางครั้งบางที อาจจะผิดหวังในเรื่องของคนสนิทมิตรสหายหรือความรักก็ได้ อาจจะไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่หรือแอบไปรักคนที่มีเจ้าของหรืออาจจะแอบรักใครแต่ไม่สามารถจะบอกได้ ก็ช่วงนี้ต้องโสดๆไปก่อนดูแลตัวเองไปก่อน ในเรื่องของคนที่ไม่โสด ก็
อาจจะมีปัญหาคาราคาซังเก่าก่อนกันมา หรืออาจจะมีปัญหา จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ได้ละหองละแหงกันมาเรื่อยๆ อาจจะเป็นทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ คะเข้ากันไป มีอะไรก็จะต้องปรึกษาหารือกันพูดคุยกันโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายเงิน อาจจะมีการใช้จ่ายเงินกันโดยที่ไม่ได้วางแผนไม่ได้ปรึกษาแล้วก็ไม่ได้ช่วยกันหาก็ได้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องพูดคุยกัน อย่ารักกันด้วยความฉาบฉวยหรือดูกันด้วยภายนอก จะต้องมี การปรึกษาหารือทำความเข้าใจกันแล้วก็ปรับตัวเข้าหากัน จะได้รักกันนานๆช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงแบบ รักๆเลิกๆก็ต้องทำอะไรที่มันดูแบบไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วก็อย่างที่บอกแหละต้องปรึกษาหารือกัน